ประกาศเตือนภัยเด้อจ้า พี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่มีคนเฒ่าคนแก่อยู่ต่างจังหวัดคนเดียวเด้อจ้า ให้ระวังรถคันนี้เด้อจ้า เป็นรถต้มตุ๋นหลอกลวง ทำท่าว่ามาขายของให้คนเฒ่าเด้อจ้า บอกว่ามีแฟบมีหยังมาขาย แล้วก็สิมีฉลากให้แกะว่าสิได้นั่นได้นี่เนาะจ้า นี่จ้ารถคันนี้ก็เลยมาเตือนภัยเด้อจ้า ให้ระวังเด้อจ้า ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่คนเดียว ฝากบอกฝากเตือนเด้อจ้า อย่าไปให้รถคันนี้เข้ามาในบ้านเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นหลอกมาขายของ แล้วก็บอกว่าแกะฉลากแล้วก็สิได้นั่นได้นี่ผู้เฒ่าอยู่บ้านเจอมาแล้วจ้า เบิดไปหกพันเลยจ้า ฝากบอกเด้อจ้า เกิดขึ้นแล้วจ้าที่จังหวัดบุรีรัมย์ ฝากบอกคนเฒ่าคนแก่เด้อที่อยู่ผู้เดียวก็เตือนภัยกันระวังเด้อจ้า ผู้ใดที่เห็นเบาะแสรถคันนี้ก็แจ้งแหน่เด้อจ้านี่จ้า แต่บ่เห็นทะเบียนรถเพิ่นดอกจ้านี่รถคล้ายๆแบบนี้ละจ้า วิ่งผ่านหน้าบ้านผู้ใดแล่นผ่านหน้าบ้านผู้ใดก็แจ้งเบาะแสให้แหน่ เตือนภัยคนอื่นสิได้บ่ตกเป็นเหยื่อแบบนี้เด้อจ้าเนี่ย รถคันนี้จ้าเพิ่นมาขายของบอกว่ามีแฟบมาขาย ให้ผู้เฒ่าน่ะแกะฉลากออกมา แล้วก็สิได้นั่นได้นี่ผู้เฒ่าอยู่บ้านก็ได้นาฬิกาปลอมมาจ้า ได้นาฬิกาปลอมมาสามเครื่องผู้เฒ่าก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเนาะจ้า เขาบอกว่าอั่นให้แกะอีกสิได้โทรทัศน์สิได้ตู้เย็นก็แกะนำเขาอีกพี่น้อง ผู้เฒ่าบ่ฮู้เรื่องก็เลยแกะเบิดไปหกพันเลยพี่น้อง เตือนภัยเด้อจ้า ฝากบอกทุกๆคนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า เตือนภัยให้ผู้เฒ่าบ้านนอกเฮาคนที่บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวสิได้บ่เจอปัญหาแบบนี้ ช่วยกันแชร์กันออกไปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า